มันจะเน่าๆหายๆอ่ะบางทีก็คือถ้าน้ำใสมาน้ำเน่ามันก็จะไปน้ำใสก็มาแต่ตอนนี้นานประมาณ2 อาทิตย์
แล้วไปพูดอย่างนั้นเลยจะเน่าเพราะอะไรอ่ะ
น้ำไหลไปนี้
เอองั้นมันจะไป
ไป เดี๋ยวดิ
กินไอติม
ออกไปนี่ก็ไปออกคลองเจริญราษฎร์ ของพระท่านนี่
เน่าเพราะจุดไอ้โรงงาน
แต่ว่าเน่าธรรมชาติมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้
เวลาแน่นอนไม่มี
ไม่เน่าธรรมชาติเน่าจากโรงงาน
นี่ปล่อยมานี่
โรงงานเขาปล่อยออกมาน้ำมันจะเน่า
รถกันหน่อยครับ
จะมีที่สูบสูบออกมาเลย
ไม่ใช่โรงงานไทยปล่อยมาหลายปีแล้ว
ปล่อยมาหลายปีแล้วแต่ที่ผ่านมาไม่น่ารุนแรงเนื่องจากว่า
ไอ้น้ำก็ขึ้นใช่ไหม
ถ้าช่วงต้น
กลิ่นก็จะเหม็น
มันออกใต้น้ำเนี่ยมันปล่อยอัตโนมัตินะพี่หมายเข้าใจไหมพอลูกลอยขึ้นมาเนี่ยมันจะออกใต้น้ำโดยที่เราไม่มีใครรู้เลย
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เลยมันออกไปท่อมันอยู่ใต้น้ำเนี่ย
เอาเบอร์โทรศัพท์เยี่ยมมันดีกว่า
ไปดูได้เลยมันจะปล่อยใต้น้ำบนน้ำเนี่ยสงบไอ้ที่สูบเนี่ยน้อยครั้งไม่ค่อยปล่อย
ไม่ทัน
ก็ลงไปนู่นเลยลงไปนู่นเลย
ยังอยู่ไหม
มีแต่ซากปลา
ถ่ายปุ๊บก็ได้